สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงของชาวราศีมังกรค่ะ นะคะ ชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พลังงานความรักของคุณจะเป็นเช่นไร เราเริ่มต้นจากสถานะคนมีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและสุดท้ายเป็นคนโสดนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นพลังงานโดยรวม ถ้าคุณอยากได้พลังงานของคุณส่วนตัวเลยตรงๆเลย ก็ขอให้แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาคุยกันตรง description นะคะ การแบ่งช่วงวันที่มีติดไว้ใน description อีกเช่นกันนะคะ ใครที่เกิดลัคนาราศีมังกรก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ เพราะอาจารย์แพทตั้งจิตถึงลัคนามาเป็นอันดับแรกนะคะ ตามมาด้วยช่วงวันที่เป็นอันดับสองนะคะ โอเคค่ะ มาดูพลังงานของคุณกันนะคะ คนที่มีคู่ชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกค่ะ Ace of Winter นะคะ แปดดาบค่ะ ขึ้นมาเลยนะคะ Knight of Summer นะคะ Ace of Winter The Weaker and Six of Summer นะคะ อืม ความรู้สึกของคุณเนี่ย ใน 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 ในพลังงานที่โชว์ออกมาที่ไพ่เนี่ยนะคะ มันบ่งบอกถึง คุณต้องการในเรื่องของ การเอาใจใส่ การดูแล จากใครคนนั้นของคุณนะคะ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่มันเจออยู่หรือสภาวะที่คุณเป็นอยู่เนี่ย คุณรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเศร้าเสียใจนะคะ ใครคนนั้นของคุณอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือไม่ค่อยสนใจคุณเท่าที่ควรนะคะ ความรู้สึกในใจคุณถึงมีความรู้สึกว่าเรียกร้องอยากจะได้การดูแล อยากจะได้การเอาใจใส่จาก คนที่คุณรักนะคะ ซึ่ง คุณก็คาดหวังว่ามันจะเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความรักที่เต็มไปด้วย การเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ดูเหมือนว่าคุณพยายามต่อสู้กับความรู้สึกเหล่านี้ เพราะว่าสภาพที่คุณเจอณปัจจุบันมันช่างตรงกันข้ามกับความรู้สึกที่มีในใจคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าในอนาคตนะคะ ความสุขที่คุณวาดหวังว่าจะได้รับมันจะกลับคืนมาค่ะนะคะ Six of Summer เนี่ยเทียบได้ก็คือไพ่หกถ้วยนั่นเองนะคะ มันหมายถึงในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะ หรือ เอ่อสิ่งที่เคยทำให้คุณมีความสุขอ่ะ มันจะย้อนกลับมานะคะ พลังงานโชว์ออกมาเป็น เป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูซิว่าพลังงานทางฝั่งคู่ของคุณเป็นเช่นไร ชาวราศีมังกร ความรักของคุณนะคะ คนรักของคุณเขาคิดอะไรอยู่ และความรู้สึกเขาเป็นเช่นไร พลังงานเขาโชว์มาในด้านแบบไหน Seven of Pentacles Ace of Cups King of Wands Ten of Cups Temperance นะคะสำหรับคู่ที่เป็นคู่แต่งงานกันนะคะ ณ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาอยู่ในสภาวะของการไปโฟกัสเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรต่างๆนานานะคะ เขาอยากให้ผลกำไรมันงอกเงย อยากจะให้มันมีความมั่งคั่งมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของตัวเขา ดังเรื่องของหน้าที่การงานเขานะคะ แล้วก็นำพาครอบครัวไปในทิศทางที่ดีนะคะ ซึ่งถามว่าความรู้สึกที่เขามีอ่ะมันก็ยังเป็นความรักนะ มันยังมันยังเป็นความรักที่ดีอยู่ เพียงแต่ว่าเขาอ่ะไปโฟกัสเรื่องของการงาน ความรู้สึกในใจมันก็เก็บไว้ลึกๆ ยังไม่ได้เปิดเผยออกมา แต่จริงๆเขาก็ค่อนข้างรัก แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับครอบครัวไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ Ten of Cups ไอ้สิ่งที่เขาทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อทำให้ครอบครัวมีความเป็นปึกแผ่น มีความมั่นคงนะคะ Ten of Cups ถึงขึ้นมาในตำแหน่งความคาดหวังของเขา และในอนาคตมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ Temperance นะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายตัวออกไปนะคะ แล้วความสุขความรักความสัมพันธ์มันก็จะกลับคืนมา อันนี้เป็นพลังงานที่เขาโชว์ออกมาว่าเขาโฟกัสในเรื่องของการเงินเพื่อที่จะนำกลับมาทำให้เกิดความมั่นคงในแง่ของครอบครัวและคนรักนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไร แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ เป็นเช่นไร Chariot High Priestess Three of Wands Four of Wands Three of Swords ค่ะ Four of Wands แล้วก็ Four of Pentacles นะคะอ่ะมองดูว่านะคะอืมเรื่องราวของคุณมันอาจจะมีเรื่องที่มันขัดอกขัดใจนะคะ ความรู้สึกอะไรต่างๆที่รู้สึกดีต่อกันแต่ก็ไม่พูดจาไม่บอกกล่าว ให้กันและกันรู้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอาจจะทำงานกันคนละที่ก็ได้ มีความห่างไกลเป็นตัวเป็นตัวอุปสรรค เป็นตัวปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วพอมีความห่างไกลเป็นตัวอุปสรรคปุ๊บเนี่ย คุณไม่ค่อยได้เจอเขาบ่อยๆ และการที่ไม่ค่อยได้สื่อสารกันบ่อยๆ มันย่อมเกิดการเข้าใจไปเอง หรือการคิดไปเองได้บ่อยครั้งนะคะ ไพ่มันโชว์ออกมาว่านะคะมันมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกที่มันติดขัดขัดแย้งกันนะคะจากการที่ไม่ได้สื่อสารกันไม่พูดนะคะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างคิดไปเองอะไรประมาณนั้นนะคะ High Pinches ก็คือการเก็บซ่อนอารมณ์นะคะความรู้สึกซึ่งมันอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกภายในใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยทั้งคุณแล้วก็ทั้งคู่ของคุณเนี่ยคาดหวังในแง่ของความมั่นคงเติมเต็มให้กับเรื่องของความสุขในเรื่องของครอบครัวมาเป็นอันดับแรกๆเลย เพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกคุณเท่าไหร่ อาจจะหลงลืมวันสำคัญนะคะ หลงลืมเรื่องราวที่แบบว่าเคยทำให้มีความสุขด้วยกันในช่วงเดือนที่ในในในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าเขาน่าจะเป็นลักษณะของการใส่ใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปจนกระทั่งไม่ค่อยได้ take care ความรู้สึกของคุณนั่นเอง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ ความมั่นคงเนี่ยมันจะทำให้ครอบครัวเนี่ยกลับมามีความสุขขึ้นอีกครั้ง และความมั่นคงนี้มันเกิดขึ้นเพราะเขานะคะ เพราะเขาเป็นตัวที่แบบว่านำพาความมั่นคง เพราะเขามีในเรื่องของการลงทุนหรือการทำอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้ได้การเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คู่ของคุณเนี่ยจะไปเอาใจไปโฟกัสกับเรื่องของการลงทุนนะคะเพื่อให้ได้ผลกำไรตรงนี้และได้ ได้ประโยชน์ตรงนี้แล้วก็นำกลับมาเพื่อให้กับครอบครัวได้มีความสุข เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นคอนฟ lict กันคุณก็ต้อง ยอมยอมเข้าไปบ้าง เพราะว่าในช่วงนี้มันไม่ได้มีเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องของการที่เขาเอาใจใส่คุณน้อยลงไปเท่านั้นเอง มาเลยเกิดไพ่สามดาบขึ้นในตำแหน่งของปัจจุบัน คุณกับเขาก็เกิดคอนฟ lict กันด้วยเรื่องบางเรื่องที่มันซุกซ่อนไว้แล้วไม่ได้บอกกันไม่ได้พูดจากันนั่นเองค่ะอ่ะดูซิว่า ถ้าเขาอยากจะสื่อสารคุณเป็นคำพูดได้เนี่ยเขาจะสื่อสารว่าอย่างไรนะคะ ชาวราศีมังกร ถ้าคู่ของคุณนะคะ จะบอกคุณเน่ยเป็นคำพูดได้ เขาอยากบอกคุณว่าอะไร ฉันรู้สึกปลอดภัยเวลาที่มีคุณอยู่ใกล้ๆ I feel safe when you holding me near. ฉันขอโทษนะคนดี I'm so sorry. ปล่อยให้อดีตตายจากไป Let it pass dies. ฉันเหงาเหลือเกินเมื่อไม่มีเธอ I'm so lonely without you นี่คือสิ่งที่เขาอยากฝากมาบอกคุณค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสองคนน่าจะอยู่ห่างไกลกัน แล้วบางทีมันก็อาจจะเกิดความรู้สึกไม่เข้าอกเข้าใจกัน พอห่างหูห่างตาไปแล้วมันก็อาจจะเกิดการระแวง ถ้าเกิดไม่มีการสื่อสารกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณเชื่อใจและขอคุณมั่นใจในความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ เพราะเขาฝากมาบอกว่าเขารู้สึกปลอดภัยเวลาที่มีคุณอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณคิดมากอะไรที่มันเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีก็ปล่อยให้มันตายจากไปซะนะคะ เขาฝากมาขอโทษคุณค่ะ และบอกอีกว่าเขาเหงาเหลือเกินเมื่อเขาไม่มีคุณนะคะ นี่ก็คือคำพูดที่เขาอยากฝากมาบอกชาวราศีมังกรนั่นเอง โอเคค่ะ จบแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า และก็ไปดู part ต่อไปสำหรับคนคบคนคุยนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าพลังงานของคุณชาวราศีมังกรเป็นเช่นไรในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ Ace of Wands Queen of Swords Ace of Pentacles Six of Pentacles Justice ค่ะ อืม พลังงานโชว์ออกมาในแง่ของการทำงานอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีในเรื่องราวของความรักเลย คนคบคนคุยนะคะ ดูซิพลังงานของเขาโชว์ออกมาว่าอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณโชว์มาว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่ม การเริ่มต้นอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็จะต้องเข้าไปควบคุม เข้าไปดูแล คุณใช้ศักยภาพของตัวคุณในด้านของการทำงานอย่างมาก บางครั้งก็เป็นลักษณะงานที่ช่วยเหลือคนอื่น แต่ล้วนแล้วแต่มันเป็นเรื่องที่คุณต้องรับผิดชอบในระยะยาวแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะ คู่ของคุณนะคะ พลังงานโชว์ออกมาเป็น Five of Winter นะคะ และตามมาด้วย Nine of Winter Nine of Summer Two of Summer และ Four of Summer นะคะ ความรู้สึกที่เรียกได้ว่าอึดอัดนะคะ เจ็บปวด อืม นะคะ เป็นความรู้สึกที่อึดอัด เป็นความรู้สึกที่เจ็บปวด เขาอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าเหมือนถูกไล่ต้อนให้จมมุม ทำอะไรก็อึดอัดไปหมดทุกอย่างหนึ่ง เหมือนกระดิกตัวไปไหนก็ลำบาก มีความเครียดความกดดันเจือปนอยู่ มีเรื่องราวร้ายๆที่มันเข้ามาหาเขาหลายต่อหลายเรื่องที่ทำให้เขาเครียดอยู่ณขณะนี้นะคะ อืม แต่เขาพยายามแสดงออกมาด้วยความรู้สึกที่เขาเรียกว่ารับมือกับทุกอย่างได้ ชิลๆกับทุกปัญหาได้เป็นอย่างดี ทำให้คนภายนอกไม่รู้ว่าตัวเขาเนี่ย เอ่อ มีความเศร้าหรือมีความเครียดอยู่ภายในใจนะคะ จริงๆแล้วเขาก็คาดหวังอยากจะกลับมาคุยด้วย อยากจะมีความรักที่ดี อยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณนะ แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกนึกคิด ความรู้สึกภายในใจของเขาที่ทำให้เขามีความสุขได้เวลาที่เขาคิดถึงคุณ แต่ดูแล้วเนี่ยเรื่องราวความรักเนี่ยมันไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ เขาคนนั้นอาจจะอยู่ไกลจากคุณ แล้วก็หน้าที่การงานเขาอ่ะมันก็บีบบังคับให้เขาต้องรับผิดชอบเยอะจนเขาไม่มีเวลาที่จะกลับมาหาคุณ ไม่มีเวลาแม้ที่จะพูดคุยกัน มันก็เลยได้เป็นความรักที่มัน อ่าไม่ได้ตามที่หวังนะคะ ไพ่สี่ถ้วยถึงออกมาประมาณนี้นะคะ อืม เขาน่าจะมีปัญหาในชีวิตค่อนข้างมาก เกี่ยวพันกับเรื่องของ อ่า การงานและชีวิตโดยรวมของเขา ช่วงเวลาที่ทำให้เขามีความสุขได้ก็คือช่วงเวลาที่เขาคิดถึงคุณนั่นแหละ แต่การคิดถึงมันก็ไม่ได้หมายความเขาจะ take action กลับมาให้คุณได้รับรู้ เพราะดูเหมือนคุณก็จะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของการงานมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องของความรัก นะคะอ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ออกมาเป็นเช่นไร Ten of Swords ยิ่งห่างยิ่งเงียบยิ่งนิ่งไปเรื่อยๆ ระหว่างกัน นะคะ Nine of Wands นะคะ แล้วก็อดทนเบื่อหน่ายกับการรอคอย คุณสองคนน่าจะหยุดพักเบรกความสัมพันธ์กันไปนะคะ Three of Wands นะคะ สถานการณ์มันโชว์มาว่าคุณน่าจะ ไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของการงาน ส่วนเขาก็เหมือนกันนะคะ มันถึงทำให้ความรู้สึกระหว่างคุณและเขาเนี่ย มันนิ่งสนิทลงไป มันไม่ค่อยมีแรงกระเพื่อมในเรื่องของความรักนะคะ มันต้องอาศัยในเรื่องของการสื่อสารกันให้เยอะๆค่ะ Three of Wands ขึ้นมาเป็นลักษณะของการสื่อสาร และการรอคอยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วย แต่ความรู้สึกในใจนะตอนนี้มันเหมือนกับว่า ต่างฝ่ายต่างรู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดกับการนิ่งเฉยกับการไม่สนใจกันและกันนะคะ ไม่ใครก็ใครอาจจะเริ่มต้นจากการอิกนอหรือไม่ค่อยสนใจอาจจะปิดกั้นใครบางคนนะคะ มันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความรู้สึกอึดอัด อันนี้เป็นไพ่พลังงานของโดยรวมของคุณทั้งคู่นะคะ แต่มันมีแนวโน้มที่จะเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์แพทย์อยากดูซิว่า เขาคิดกับคุณยังไง นะคะ คนคบคนคุยเนี่ยเขามองคุณยังไง ในแง่ของความรักนะคะ เอาเอาเรื่องความรู้สึกของเขาที่เขา รู้สึกกับคุณเลยดีกว่า อยากรู้ว่าเขารู้สึกไงกับคุณ มันถึงทำให้ เกิดความรู้สึกแบบนั้น The Star ค่ะ Page of Pentacles Ace of Swords The World Knight of Cups เป็นความรู้สึกที่ดีนะ เขาก็ยังคิดว่า คุณยังเป็นใครคนหนึ่งที่อยู่ในความ ความรู้สึกของเขาอ่ะนะคะ แต่มันเหมือนกับว่า ทุกอย่างมันตอนนี้มันนิ่งเงียบลงไป มันรอการเริ่มต้น รอให้เขาจัดการกับปัญหาอุปสรรคทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปก่อน แล้วเขาก็จะนำความรักความใกล้ชิดกลับมาหาคุณเหมือนเดิม ไพ่ The World นะคะ มันหมายถึงความสุข เพราะอาจารย์แพทย์เห็นว่าตอนในไพ่พลังงานของฝั่งเขาเนี่ย เวลาเขาคิดถึงคุณมันขึ้นเป็นสองถ้วย แต่เป็นพลังงานโดยรวมแล้วเนี่ย เหมือนคุณสองคนก็ไม่เข้าใกล้กัน อาจจะมีลักษณะของการพักเบรกหรือเนี่ยเงียบหายนิ่งหายจากกัน เพราะมันขึ้นไพ่ Ten of Swords ก่อนนะคะ และตามมาด้วย Nine of Wands ก็คือต่างฝ่ายต่างรู้สึกเบื่อหน่ายกับการรอคอย แต่ความรู้สึกของเขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจอยู่ เพียงแต่ว่าณตอนนี้มันมีปัญหามีอุปสรรคบางอย่างทำให้เขาจะต้องเคลียร์ต้องจัดการนะคะ หลังจากเขาจัดการได้แล้วอะไรแล้วเนี่ยเขาก็จะ return กลับมาหาคุณ ไพ่ Nine of Cups Nine of Cups ก็คือการนำความรักเข้ามาให้ เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีใจให้กับคุณอยู่ค่อนข้างมาก เพียงแค่ปัญหาเขาณตอนนี้มันอึดอัดจนเขาไม่อยากที่จะ เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นนอกจากการแก้ปัญหาเรื่องงานของเขานั่นเอง นะคะ ะดูซิเขามีคำพูดอะไรอยากจะฝากมาบอกชาวราศีมังกรบ้างนะคะ เธอคือคนของความฝันที่ฉันพบเจอในความจริง You're my dream that's come true. สิ่งที่ฉันต้องการก็คือคุณ ฉันหวังว่าคุณจะรักตัวเองในแบบเดียวกับที่ฉันรักคุณ I hope you love yourself the same way I love you. อาจารย์แพทย์มองว่าเขายังมีใจให้คุณอยู่ค่อนข้างมากเลยนะที่คบกันคุยกันนะแต่ด้วยเหตุการณ์หรืองานที่มันเข้ามารัดตัวนะขณะนี้มันทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขาเนี่ยมันลดน้อยลงไปนะคะ มันไม่ค่อยมีความถี่ในแง่ของการพูดคุยกันเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นอะนะ มันก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกที่ อึดอัด และเขาอะค่อนข้างที่จะรับปัญหาเยอะมาก เพราะว่าดูจากไพ่พลังงานและดูจากไพ่แนวโน้มด้วยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะปลีกตัวนะคะ เพื่อที่จะกลับมาพูดมาพบมาพูดคุยกับคุณได้ แต่ในใจเขายังมีคุณอยู่ เต็มหัวใจเลยก็ว่าได้นะคะ โอเค จบละสำหรับคนคบคนคุยนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ก็อย่าคิดมากค่ะ ที่เขาห่างหายคุณไปก็คือเขาไปจัดการเรื่องของปัญหาชีวิตโดยรวมของเขาก่อนนะคะ อาจด้วยสภาวะโควิดด้วยอะไรอีกหลายๆอย่าง มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย ไม่มีกระใจที่จะไปโฟกัสเรื่องของความรักณขณะนี้นะคะ ห่างหายไปเพื่อที่จะไปจัดการเคลียร์เสร็จกลับมา เคลียร์เสร็จแล้วก็จะกลับมา สานสัมพันธ์ต่อกันเหมือนเดิมนั่นเอง โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ เรามาถึงคนโสดกันแล้วนะคะ คนโสดชาวราศีมังกรค่ะ ดูซิพลังงานของคุณเป็นเช่นไร ในเดือนกรกฎาคมนี้ The Moon ขึ้นมาเป็นใบแรกเลย ตามมาด้วย Page of Cups มีความเครียดอะไรเจือปนอยู่ มีความกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับคนโสดชาวราศีมังกรนะคะ Four of Swords Seven of Pentacles King of Wands นะคะ อืม นะคะ มองออกมาว่าคุณนี่ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความวิตกกังวลสูงนะ แล้วก็คิดมาก คิดกับเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ในใจของคุณมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะเริ่มต้น อยากจะมีความรักที่ดี อยากที่จะสานต่อกับใครสักคนหนึ่ง แต่สภาพการโดยรวมแล้วมันเหมือนทุกอย่างยังนิ่งสนิทอยู่ มันยังไม่มีใครโผล่เข้ามานะคะ เพราะคนที่ คุณมีความรู้สึกว่า ยังยึดติดยังยังผูกพันอยู่ ก็ดูเหมือนเขาก็จะนิ่งเฉยกับคุณเสียเหลือเกิน จนคุณก็คาดเดาอะไรกับเขาไม่ได้เลยนะคะ ยังโฟกัสกับความรู้สึกนิ่งๆของใครคนนั้นของคุณไม่ได้ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจของชาวโสดนั่นแหละนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้พัฒนาสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ คุณก็พยายามมองหาสิ่งใหม่ๆอยู่นะ แต่ดูเหมือนว่าไอ้สิ่งใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังมาไม่ถึงสักที เพราะสภาวะโดยรวมมันออกมาเป็นสี่ดาบนะคะ สรุปแล้วคุณก็เลยจะต้อง หันหน้าเข้าไปไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การ รับผิดชอบในด้านของความเป็นผู้นำในด้านของการงานเข้าไปนะคะ นี่คือสิ่งที่มันโชว์ออกมานะคะอ่ะเรามาดูซิ พลังงานของคนที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวพันกับคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับคนโสด มีเช่นไรบ้างนะคะ มันจะเป็นในด้านไหนบ้าง อ่ะขึ้นมาเป็น Ace of Autumn แปดเหรียญนะคะ แล้วก็ Queen of Spring ราชินีถือไม้เท้าค่ะ King of Spring ราชาถือไม้เท้า โอ้โห ทั้ง Queen ทั้ง King เลยนะ ออกมาพร้อมกันเลย The Chariot The Seeress นะคะ นั่นก็คือ High Priestess นั่นเองนะคะ อืม มองว่านะคะ เนี่ย ความรู้สึกที่ เป็นพลังงานที่มันโชว์ออกมาในขณะเนี้ย มันเป็นลักษณะของอ่า คนที่เข้ามาคอนแทคติดต่อกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์แทบจะทั้งนั้น ผลประโยชน์อาจจะเป็นลักษณะคนจากที่ไกลแดนไกลก็ได้ มีลักษณะของผลประโยชน์แอบแฝงหรือซ่อนเร้นอยู่ด้วยนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณล้วนแล้วแต่มีทั้ง ผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ที่จะเข้ามาติดต่อมาเกี่ยวพันกับคุณ แต่มันไม่ได้โชว์ออกมาในด้านของความรักเลยนะ มันจะโชว์ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนแล้วก็เรื่องของการงานมากกว่านะคะ ชาวคนโสด มองแล้วยังไม่ค่อยเห็นในด้านของความรักเด่นชัดนักนะ เดี๋ยวดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ที่คุณคบคน คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มันจะพัฒนาไปในแนวไหน นะคะ ติดต่อเรื่องของหน้าที่การงานการเงินแล้วมันจะ ส่งผลดีหรือไม่นะคะ ไพ่ออกมาเป็นใบแรกใบเดียวกันเลยนะ Ace of Pentacles Ace of Autumn ก็คือแปดเหรียญเหมือนกันเลยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญด้วยนะคะ เกณฑ์การเริ่มต้นการ เรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ Six of Pentacles การทำอะไรเพื่อคนอื่น และ Hierophant Seven of Wands นะคะ ไม่มีเรื่องความรักเลยคนโสดในเดือนนี้นะคะ กรกฎาคมนี้เต็มไปด้วยในเรื่องของการหาเงินการลงทุนต่างๆให้คำปรึกษาหรือการที่มีผู้คนมาขอคำปรึกษาคุณนะคะ คุณอาจจะต้องมีเหตุทำให้ไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนั้นมากขึ้น มีเกณฑ์การรับปัญหารับภาระศึกหนักซึ่งมาจากหลากหลายด้านด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่โชว์ออกมาในเดือนนี้นั่นเท่ากับว่าคนโสดในเดือนนี้ยังไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของความรักค่ะนะคะ โฟกัสเรื่องของการเงินอย่างเดียว เพราะมีคนนำข่าวสารข่าวดีในเรื่องของการเงินมาให้กับคุณ แล้วมองดูแล้วเนี่ยคุณจะสามารถทำมันได้ดี แม้จะรับภาระหรือปัญหาหนักหน่อย แต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครที่อยู่แวดล้อมคุณเนี่ยเขาก็สนับสนุนและส่งเสริมคุณอยู่ เพราะฉะนั้นคนโสดก็เป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณจะโชว์ผลงาน หรือสร้างความสามารถของคุณให้โดดเด่นกับผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ไม่มีความรักเข้ามานะคะ ร้องเพลงรอต่อไปนะคะ คนโสดชาวราศีมังกรค่ะ ถึงความรักไม่มีแต่เงินมีก็ซื้อได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งความสุขนะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีมังกร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทย์ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย